เสียงชาวเวียด ด้านลบกรุงเทพ นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามต้องรู้ สวัสดีครับ รีแอคชั่นยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เธอผู้นี้มีชื่อว่าคุณมิน ทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่มีบริษัทเอเจนซี่ในประเทศไทย เธอทำคลิปวิดีโอเตือนภัยนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในกรุงเทพ เรามาดูรีแอคชั่นของเธอว่าเธอเตือนภัยชาวเวียดนามเรื่องอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยแบบประหยัด ด้านมืดของเมืองไทย การหลอกลวงนักท่องเที่ยว ชาวเวียดนามต้องระมัดระวังในสถานที่ต่างๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวเวียดนามที่สนใจมาท่องเที่ยวเมืองไทย เรื่องแรก แท็กซี่ การเรียกรับเงินพิเศษ การขับอ้อมเส้นทางเป็นปัญหาที่ทุกประเทศมี แต่ค่าธรรมเนียมแท็กซี่ไทยถูกมากเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท แนะนำว่าคุณขึ้นแท็กซี่ควรเปิด Google Map ไปด้วย และคุณต้องแสดงให้คนขับเห็นว่าคุณกำลังเปิด Google Map ดูทาง ถ้าคุณใช้ Google Map ไม่เป็น โปรดย้อนไปดูวิดีโอที่ฉันเคยทำวิธีการใช้งาน เมื่อเราออกไปข้างนอกสถานที่ไม่ไกลมาก บางทีแท็กซี่จะให้เราจ่ายในราคาที่แพงโดยไม่กดมิเตอร์ ให้ใส่ใจเมื่อคุณจะไปไหนคุณต้องดู Google Map ว่าระยะทางกี่กิโล แท็กซี่บางคนจงใจที่จะโกงค่าแท็กซี่ที่แพงมาก การจะไปเที่ยววัดอรุณ พวกเขาจะเสนอแพ็กเกจทัวร์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคน ถ้าเราหลงกลอาจเสียเงินแบบโง่ๆ ฉันแนะนำว่าให้ศึกษาเรียนรู้ดีๆ ถ้าคุณไม่อยากเสียค่าโง่ แนะนำให้ใช้ Grab เพราะ Grab บอกรายละเอียดต้นทางจุดหมายปลายทาง ระยะทาง ราคา หมายเลขทะเบียนรถ ชื่อคนขับอย่างชัดเจน แท็กซี่ในประเทศไทยบรรทุกสูงสุดได้ สี่ คน และจะมีรถอีกประเภทหนึ่งที่สามารถนั่งได้ เจ็ด คน ท่าเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องสาวของฉัน เมื่อเขาต้องการไปเที่ยวไอคอนสยาม การจะเดินทางไปไอคอนสยามมีบริการเรือข้ามฟากฟรี ให้อ่านป้ายหรือถามเจ้าหน้าที่ดูได้ถ้าคุณไม่อยากเสียเงินที่แพง การหลอกลวง ระมัดระวังบุคคลที่จะมาเสนอขายแพ็กเกจทัวร์ตามสถานที่ต่างๆ เช่นวัดอรุณ วัดโพ พระราชวัง จะมีเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงมาสอบถาม สวัสดีครับ ต้องการรถไหมครับจะไปเที่ยวไหนครับ ให้คุณมีสติฟังอย่างเดียวไม่ต้องตอบโต้เขา เขาจะหลอกลวงคุณว่าสถานที่นั้นปิดไปที่นี่แทนไหมครับ เขาจะอาสาพาเที่ยว หลังจากนั้นเขาก็จะคิดราคาที่แสนแพงกับคุณ คุณไม่ต้องเชื่อพวกเขา เพราะว่าคุณสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่พระราชวัง หรือหาข้อมูลที่เป็นทางการได้ รถตุ๊กตุ๊ก ระมัดระวังเขาจะพาคุณไปร้านทอง ร้านเครื่องประดับอัญมณี ร้านของฝากซึ่งเขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านเหล่านั้น ถ้าเขาพาไปมันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะไม่ซื้อก็ได้ บางทีมันก็รู้สึกไร้สาระเพราะเราต้องการมาเที่ยวไม่ได้อยากมาช้อปปิ้ง โรงแรม โรงแรมที่ฉันพักไม่บังคับเก็บเงินมัดจำ เป็นเงื่อนไขที่สามารถเกิดขึ้นได้กับบางโรงแรมเท่านั้น บางโรงแรมก็จะเก็บเงินมัดจำเพื่อป้องกันทรัพย์สินของทางโรงแรมเสียหาย ถ้ามีการเก็บเงินมัดจำจริงๆ เราต้องได้หลักฐานยืนยันการจ่ายเงินมัดจำจากทางโรงแรม ต้องมีลายเซ็นพนักงานวันที่เข้าพักจนถึงวันที่เราย้ายออก การล้วงกระเป๋า เป็นเรื่องยากมากในเมืองไทยระหว่างที่คุณเล่นมือถือ แล้วจะถูกกระชากออกจากมือ หรือการกระชากกระเป๋าจากมือของคุณเป็นไปได้ยาก ไม่มีแน่นอน โดยเฉพาะตลาดจตุจักร ซึ่งเป็นตลาดที่ผู้คนแออัดหนาแน่น คุณควรใช้กระเป๋าสะพายข้างใช้ความระมัดระวัง เก็บของใช้ที่มีค่าเช่นโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์ให้มิดชิด การจองตั๋วเครื่องบินจับคู่แพ็กเกจทัวร์หรือคู่กับโรงแรม ระวังการหลอกลวงว่าเป็นตัวแทนของสายการบิน โรงแรม บริษัททัวร์ แนะนำให้คุณจองผ่าน Agoda Booking Trip Traveloka พวกนี้เป็นที่มั่นใจได้ว่าระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด มั่นใจได้ว่าไม่โดนหลอก สามารถยกเลิกการจองและมีโค้ดส่วนลดมากมาย และคุณสามารถติดตามข่าวสารโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆ การเที่ยวไทย โดยเข้าไปที่กลุ่ม Facebook ที่พวกเราสร้างขึ้นมา เพื่อคุณจะได้ทราบเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเมืองไทย ถ้าคุณมีข้อสงสัยคุณสามารถสอบถามได้ในกลุ่ม ข้อสุดท้าย การฉีดวัคซีนโควิด เราจะเข้ามาเที่ยวเมืองไทยได้เราต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิดอย่างน้อยสองเข็ม คุณต้องมีหลักฐานแสดงการฉีดวัคซีนเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อแสดงต่อเจ้าหน้าที่ตม.ประเทศไทย ถ้าคุณยังไม่ฉีดวัคซีน คุณก็ต้องไปฉีดให้เรียบร้อย ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถเข้าประเทศไทยได้ โอเค สำหรับวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจจะมาเที่ยวประเทศไทย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นรีแอคชั่นบางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมา ชมคลิปต้นเรื่องได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ